สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านมาที่ ช่องบุญผลา พาโชคโค้งสุดท้ายครับผมสำหรับมื้อนี้ผมอยู่ที่ภพภูมิพ่อปู่ศรีสุโธครับ ศาลเจ้าปู่ศรีสุโธครับในขณะนี้ผมได้ต่อสายกับ
ค่ะ
น้องปิ่นแก้วนาคราชแล้วที่ อยู่ภพภูมิเมืองมนุษย์แล้วก็จะได้พูดถึงสิงหานาคราชที่อยู่ภพภูมิเมืองบาดาลแล้วก็มี ปาฏิหาริย์แบบใดฟังจากปากน้อง ปิ่นแก้วนาคราชเลยครับสวัสดีครับน้องปิ่นแก้วครับผม
ค่ะ
อ่าครับ
ปฏิไอ้หนูมีหนูไอ้มาในห้องหนูไม่เห็นเลยอ่ะที่นึกเก็บที่นึกเก็บไว้อ่ะ
ครับ
เก็บตัวนั้นน่ะหายไปเลยอ่ะ
ครับ
ปาฏิหาริย์จริงๆนะ
ครับเกล็ดหายเลย
หนูก็เลย
ที่เก็บไว้เกล็ดนั้น
ค่ะ
แล้วก็เอาเอาใส่ตรงไหนไว้ครับถึงหายได้หายได้ครับ
ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ หนู ก็บอกให้เก็บไว้ก็กล่องไงหนูก็เก็บไว้ไง
อ๋อเอาใส่ไว้ในกล่อง
นี่มันก็หายเลย
อ๋อในในกล่องตลับเนาะเอาไว้ในตลับ
ค่ะ
แล้วก็เกล็ดนั้นก็เลยหายเลยหาไม่เจอ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
หาไม่เจอเลยค่ะหนูหาที่นอนก็ไม่เห็นมีค่ะ
ครับ คือมั่นมั่นใจว่าเอาไว้ในตลับเนาะครับผม
ค่ะแล้วหนูถามพี่ ค่ะ
ครับ
มั่นใจค่ะเพราะว่าหนูเก็บไว้แล้วตอนที่หนูถ่ายให้ดูหนูก็เก็บไว้
ครับ
ช่วงวันพระนี่แหละมันมันหายไปในกระพริบตาเลยอ่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วมีเรื่องราวเกี่ยวกับสิงหานาคราชอย่างไรบ้างครับผมเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ก็หนูฝันหนูฝันว่าปู่กับย่า เขาลงมาหาสีพระองค์ใช่ไหมมันมันหนูเห็นเขาปู่อูลือแล้วก็ย่าศรีย่ากัลยาณีอะ
ครับ
เขาลงมาลงมาหาหนูที่อยู่ที่ที่ห้องแหละเขาเลยบอกว่า ยังยังไม่ถึงเวลาจะเจอสิงหา อ่านให้หนูอะใจเย็นๆก่อนถ้า ถ้าถ้าจะได้เจอสิงหานาคราช เขาจะมาเป็นเงาเป็นเงาเรื่อยๆอาจจะเจอถ้าใจร้อนไม่เจอถ้าใจเย็นเจออ่ะพูดย่าพูดกันอย่างนี้เหรอคะ
สาธุ ครับ
ค่ะ
แล้วเมื่อคืนเป็นไงบ้างครับสิงหามาหาเห็นเงาไหมครับ
ค่ะ เห็นค่ะเขาเขาก็บอกหนูว่าดีนะที่สัมภาษณ์แบบนี้ก็ดีแต่อย่าให้เขามาสัมภาษณ์อยู่ที่บ้านมัน แบบว่าเจ้าที่เขายังไม่ไม่ต้อนรับไง
อ่าครับ
ก็เลยหนูก็เลยค่ะ
ครับผมครับ แล้วสิงหา ได้สรุปโค้งสุดท้ายให้ไหมครับ
สิงหาเขาบอกว่าเลขตัวนี้แหละย้ำไปเลยอ่ะปู่กับย่ามาบอกว่าย้ำไปเลย
ครับ
อาจจะถูกอาจจะมีโชคมีลาภ
ครับย้ำย้ำไปเลยนี่คือตัวตัวตัวเลขตัวไหนครับ
โต๊ดโต๊ดแปดหนึ่งแปดเจ็ดสี่
แปดหนึ่ง
แล้วก็ ไม่ไม่ใช่ค่ะเจ็ดสี่แปดเจ็ดสี่
แปดเจ็ด ครับ แปดเจ็ดสี่ครับ
ค่ะแล้วก็ เจ็ดห้า
ครับ เจ็ดห้า
แล้วก็เจ็ดแปดแล้วก็ เจ็ดแปดแล้วก็เจ็ดสี่
ครับเจ็ดแปดแล้วก็เจ็ดสี่ ครับโค้งสุดท้ายครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับแล้วมี แล้วตัวนั้นล่ะครับตัวที่ เอาเอาตัวเมื่อคืนนี้เลยสิงหามาบอกนี่เนาะ
ก็
ครับ
ค่ะเหมือนกันค่ะย้ำหมดเลยค่ะเพราะว่ามันต้องกันไว้ไงค่ะ
ครับ ครับผมครับ ครับ
ค่ะ
แล้วสิงหาเล่าอะไรอีกครับผมเกี่ยวกับเกล็ดหายสิงหาว่ายังไงครับ
เขาบอกว่าปาฏิหาริย์เขาบอกว่ามันจะหายอยู่แล้วช่วงที่สัมภาษณ์ใช่ไหมปาฏิหาริย์จริงๆเขาบอกเงี้ยมันเป็นปิดของพญานาคใช่ไหม
ครับ
เขาบอกอย่างเงี้ยหนูก็เลย ไม่ไม่เก็บไว้ในกล่องนี่แหละ
ครับ
พอตื่นเช้ามาหาจริงๆด้วยช่วงวันพระนี่แหละ
ครับ
ค่ะ หนูก็โทรบอกพี่เรศนะเขาบอกนั่นแหละเกศของพญานาคเขาจะไปอยู่เมืองบาดาลคืนไง
เออครับผมสาธุครับ
ค่ะ
ครับ
ได้รับบุญจากบุญผลานี่แหละก็เลยก็เลยหายไปอ่ะ
หมายถึงสิงหาได้รับบุญจากบุญผลาอ๋อสาธุครับ
ค่ะมาเข้าฝันหนูด้วยนะคะว่า บุญผลาเขาเป็นปู่ศรีสุโธ
โอ้สา
แล้วก็มีปู่ศรีสุโธอยู่ด้วย
สาธุครับ
แล้วก็ ทำบุญให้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 ก็ดีแต่จะได้รับบุญนี้จะได้รับบุญที่ทำให้ก็จะได้รับบุญไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็จะปรากฏให้เห็นเลยเขาพูดอย่างกับหนู
ครับ
ค่ะ แต่ตอนนี้เขาเขายังไม่ถึงเวลาไงเขาเขาถือศีลอยู่เขาถือศีล
ครับ
พญานาคเขาจำศีลอยู่
ครับ
ค่ะ
แล้วแล้วเกล็ดนี่ได้ถาม
แต่เขา ค่ะ
ยังได้คุยกับสิงหายังครับว่าเกล็ดนี่สิงหาเอาคืนหรือว่ามันหายไปยังไงครับผมพอทราบไหม
เขาเขาบอกว่าเขาเอาไปเก็บไว้อยู่เมืองบาดาลเพราะว่า เป็นเกศของเขานี่เนี่ยเขาทำหล่นเนี่ยเขามานอนนอนกับหนูใช่ไหมเขาเป็นงูพญานาคใช่ไหม
ครับ
เขาก็เลยทำเกศหล่นเขาก็เลยเอาไปเก็บไว้คืนตอนนี้เขาเลยหนูก็เลยไม่ชูเอามาให้ เอฟ ซี ดูเขาก็บอกว่าดีแล้ว
ครับ
มันปาฏิหาริย์จะได้มีบุญบารมี
ครับ
จะมีโชคมีลาภ
สาธุ
เขาก็เลยเอาไปเก็บไว้
ครับ และเกล็ดที่ขึ้นบนคอนี่เป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
ก็ ก็หายแล้วค่ะสิงหาเขาแบบว่ามันถ้าเราฝันว่าไปดำน้ำเนี่ยมันจะขึ้นอีกค่ะ
ครับ เดี๋ยวถ้าเกล็ดขึ้นอีกถ้าฝันว่าได้ไปดำน้ำ
ค่ะ
ก็ยังไงก็ทักมาด้วยนะครับผมจะได้ให้ท่านผู้ชมรับทราบด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ น้องน้องปิ่นแก้วเมื่อคืนฝันไหมครับ
ค่ะ ฝันฝันว่าปู่กับย่ามาหาหนูว่าเออย่ามากับปู่อะไรปู่ลือกับย่ากัลยาณีอ่ะสี่พระองค์อ่ะที่หนูเห็นนะยืนเป็นใส่ชุดไทยอ่ะแต่งตัวแบบนั่นแหละพญานาคอ่ะองค์พญานาคอ่ะ
ครับ
เขาบอกให้หนูอ่าให้ให้อดทนแล้วทำบุญไปเรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวก็จะได้เจอเองล่ะสิงหานาคราชเขาไม่ไปไหนเขาอยู่นี่แหละเขาอยู่กับหนูนี่แหละ
ครับ สาธุ ครับ
ค่ะ
แล้วการที่ว่าสิงหาอยู่นี่สิงหาจะอยู่ไปตลอดเลยใช่ไหมครับผมมาทุกสองทุ่ม
เขาก็เลย
แล้วก็ตีห้าก็กลับ
ค่ะ
อ่าครับ สาธุ
ค่ะค่ะ
ครับ
แต่แต่พญานาคอยู่กับหนูเขาเงาเข้าไปก็เป็นเงาไงเข้าไปทำบุญอ่ะ
ครับ
ค่ะ
อ่าถ้ายังไงก็ฝากบอกสิงหาอีกครั้งหนึ่งเนาะเราสัมภาษณ์สดกัน หรือว่าทำคลิปกันเนี่ย อย่าให้สิงอยากให้สิงหาเมตตาเนาะเมตตาต่อทางช่องบุญผลา
ค่ะ
พาโชค บุญกุศลพารวยนี่แหละ แล้วก็เมตตาต่อท่านผู้ชมนำเสนอตัวเลขแม่นๆ
ค่ะ
ขอให้ตัวเลขนี้แม่นๆไปเรื่อยๆครับผมจะได้มีบารมีทั้งสิงหาที่นำตัวเลขมาบอกแล้วก็ปู่ย่าทุกๆรูปทุกๆองค์ และก็น้องปิ่นแก้วด้วยครับครับมีมีอะไรก็จะได้นำเสนอไปเรื่อยๆให้ท่านผู้ชมติดตามว่าเรื่องเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องเพ้อเพ้อเจ้อหรือว่าเป็นเรื่องที่ไม่จริงอันนี้มันคือเรื่องจริงเนาะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ก็คือเมืองบาดาลที่ทะลุภพมาเมืองมนุษย์ครับและสิงหาที่เขาไปทำบุญนี่เขาไปไหนมั่งครับผมเขาเล่าให้ฟังไหมที่ว่าตีห้าเขาไปเนี่ย
เอ่อเขาไปเมืองเมืองอื่นค่ะเมืองอื่นแล้วก็ไปเมืองนั้นแล้วก็ไปเมืองทุกทุกเมืองที่เขาต้องการไปอ่ะเขาไปทำบุญอ่ะ
ครับ
เขาจะไปเมืองที่ที่เป็นแบบเขาจะใช้เงินแบบว่าเขาไม่ได้ใช้เหมือนเราอ่ะเขาใช้เหมือนแบบของพญานาคอ่ะ
ครับ
เขาจะไปทำบุญที่อื่น
ครับเมื่อคืน
กับลูกน้อง
บริวารเข้ามาด้วยไหมครับเมื่อคืน
ค่ะ บริวารเขาก็พูดอยู่ว่าไปทำบุญบุญอยู่นู้นเขาก็ดีแต่
ครับ
มาเฝ้าแฟนก็ดีจะได้แบบมีบุญบารมี
ครับ ครับ
แฟนก็ทำบุญที่นี่แล้วก็สิงหาทำที่เมืองเมืองบาดาลนั่นแหละ
ครับ ครับครับ
ค่ะ
เอาน้องปิ่นแก้วมีอะไรจะเล่าให้ฟังก็คิดคิดอยากจะเล่าอะไรก็ก็เชิญได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะพาปิ่นแก้วไปดูเลขธูปพร้อมกับเอฟ
เออฉันเล่าให้ฟังค่ะ
ซี วันนี้ผมจุดธูปด้วยที่ศาลพ่อปู่ศาลเจ้าปู่ศรีสุโธครับผมขอบารมีเดี๋ยวไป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 ชมด้วยกันนะไปชมเลขธูปด้วยกันครับผมผมจุดไว้ตรงนี้ไว้ที่กระถาง
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เผื่อจะได้ ธูปศาลหลักเมืองนี่แม่นมากครับผมเอาครับ
ค่ะ
มาแล้วครับผม ครับปิ่นแก้วดูด้วยนะครับ
ค่ะ
นี่ครับ สี่เก้าหนึ่งครับผมโอ้มหัศจรรย์มากครับผมสี่เก้าหนึ่ง ปิ่นแก้วเห็นไหม นี่สี่เก้าหนึ่ง
เห็นค่ะสี่เก้าหนึ่ง
อ่าอ่านี่นี่นี่สี่เก้าหนึ่งแล้วเป็นมหัศจรรย์มากครับผม
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เหมือนกับว่ามีมีมี มีไส้เทียนครับผมไส้เทียนพาดลงมา ที่กลับมารอบนี้ครับผมผมจุดเทียนไว้สองดอก แต่ไส้เทียนพาดลงมาครับผมท่านผู้ชมเห็นไหมครับสี่เก้าหนึ่งครับผมชัดเจน
ค่ะ
ครับผมสวยงามนี่คือเป็นการ ประเดิมครับน้องปิ่นแก้วประเดิมธูปดอกแรก ครับธูปดอกแรกที่ผม
ค่ะ
ลาสิกขาวลาเพศมาเนาะครับผมแล้วก็เพิ่งมาจุดดอกแรก
ค่ะ
ที่ออกมาที่แล้วก็ที่ศาลหลักเมืองบ้านดุงนี้ครับผมเมื่อก่อนนั้นก็แม่นมากครับผม
ค่ะ ค่ะ
สี่เก้าหนึ่งครับผม ชัดเจนสี่เก้าหนึ่งสวยมากแล้ว
ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่เกิดขึ้น ที่ผมจุดจุดไว้เนี่ยมี ไส้เทียน ฮะมันอัศจรรย์ไหมฮะ คือเทียนไม่ไหม้ไส้เทียนแต่ แต่ไส้เทียนมาพาดตรงธูปเอาอันนี้เรื่องเห็นเห็นไหมเห็นไหม ครับผม
ค่ะ
นี่
ก็หมายความว่า
ฮะหมายความว่ายังไงฮะปิ่นแก้ว
เลขจะ
ครับ
เพราะว่าเลขจะแตกไงคะเพราะว่ามันจะโถนะคะเพราะว่าถ้ามันพลาดอย่างนั้นอ่ะ
ครับ ครับไส้เทียนไม่ไหม้แต่ไส้เทียนมาพาดตรงนี้ครับผม ครับ
ค่ะ
พาด
ปู่เขาให้แล้วน่ะ
พาดลงมาธูปเลยครับผมพาดที่ธูปครับผมเป็นสิ่งมหัศจรรย์อีกอย่างหนึ่งที่ศาลเจ้าปู่ศรีสุโธหาท้ายนี้ก็ขอขอบคุณน้องปิ่นแก้วมากๆฮะที่ได้ร่วม
ค่ะ ค่ะ
ร่วมกันออกคลิปทำคลิปเนาะให้ท่านผู้ชมที่อยู่ทางไกลได้เห็นได้รับทราบด้วยกันเรื่องราวเนาะมีอะไรดีๆเราก็จะนำนำเสนออีกเนาะครับผมเดี๋ยวผมจะได้โพสต์คลิปให้ท่านผู้ชมและก็น้องปิ่นแก้วจะได้เห็นคลิปด้วยโอเคขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับสวัสดี
ค่ะ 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 ค่ะ
สวัสดีครับน้องปิ่นแก้วสวัสดีครับครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ชมอยู่ในขณะนี้ครับผมเรื่องเล่าน้องปิ่นแก้วนาคราชที่ อยู่ภพ มนุษย์ครับและก็ สิงหานาคราชที่อยู่ภพเมืองบาดาลครับ นี่คือธูปดอกแรกที่ผมจุดอยู่ที่ศาลเจ้าปู่ศรีสุโธครับผมอนุญาตถ่าย ครับ ศาลเจ้าปู่ศรีสุโธครับ ครับเป็นดอกแรกครับผม ศาลเจ้าปู่ศรีสุโธแห่งนี้ครับ แล้วก็เป็นโอกาสดีครับ ที่ผม ได้สัมภาษณ์น้องปิ่นแก้วแล้วแล้ว ผมก็ได้จุดธูปไว้ครับ เพื่อจะได้เป็นตัวเลขแนวทางให้ทุกๆท่านได้เห็นนำกันครับธูปดอกนี้ล่ะ ครับเป็นดอกประเดิมดอกแรกครับผมสิ่งมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นครับ เทียนครับ เทียนเต็มเล่มนี่ล่ะ ครับเอามาจุดไว้ ออกมาลักษณะที่เห็นนำกันครับผมใส่เทียนมาผาดอยู่ธูปครับผมครับสี่เก้าหนึ่งขอให้ตัวเลขนี้เฮงเฮงปังปังครับผมร่ำร่ำรวยรวยทุกๆท่านครับผมครับ ขอให้ตัวเลขนี้เป็นแนวทางแม่นๆจากทั้งช่องครับผมบุญผลา พาโชคขอฝาก กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เด้อละครับผมขอขอขอบคุณทุกๆกำลังใจครับผมเช่นกันครับผมจะเขียนให้ทุกท่านสี่เก้าหนึ่ง ครับ เลขธูปศาลพ่อปู่ศรีสุโธ สี่ เก้า หนึ่ง ครับ เลขธูป ศาลเจ้าปู่ ศาลเจ้าปู่ศรี ครับศาลเจ้าปู่ศรีสุโธ ครับท้ายนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขกายสุขใจดูแลสุขภาพครับผมครับ พรใดที่ว่าดีพรใดที่ว่าเลิศพรใดที่ว่าประเสริฐขอให้ไปฮอดไปถึงครับผมทุกๆท่าน เอฟ ซี ท่านที่ชมคลิปนี้และก็กำลังติดตามทางแอดยูและก็น้องปิ่นแก้วครับผมขอขอบบุญขอบคุณทุกท่านครับผมสวัสดีครับเฮงเฮงปังปังร่ำร่ำรวยรวยสุผู้สุคนครับผมมีความ เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปคลิปหน้า ค่อยพอกันใหม่ สวัสดีครับ